พี่น้องแล้วจากงานวันเกิดน้องยูรินะครับบัดที่นี่ก็เลยย่างมาอีกตอดมาอีกน้อยหนึงเด้
อืม
ตอดจากหามากับมาตอดนี่
อ่า
ก่อนสิตอดมาอื่นเขาตอนนี้ก่อน
แม่น
มาแบบก็จับจับบิวจิตก็จับอุบลเด้นี่
เอา เอาคือว่าเพิ่นปิดร้านแล้ว
ฮะ
เพิ่นปิด
ถ้าสิปิดจังใด
เอา
เออแต่ว่าก็เคยได้ยินอยู่แต่ว่าก็ขี่รถผ่านมาก็เลยเห็นไฟเปิด
ได้ ตอนนั้นว่าเจ๊งว่าซั่น
เอาเหรอ
แม่น
อีหลีบ่
แม่นมาฮอดปิดเบิดเลยตอนนั้น
เอาอีหลีบ่
ว่าร้านเจ๊งเด้ล่ะ
เอาบ่
แม่นน่ะ
อุ้ย
บ่แม่นเจ้าอื่นบ่นี่
เราก็มีงานบักหลายหนึ่งเราก็สิไปแต่งานเนาะ
แม่นบ่
อืม
นึกว่าเราอันเปิดไว้ฟอกซื่อ
บ่ <laughs> ฟ้าขาว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาอันอันจับบิวจิตเจ้าของร้านพุ่มมาอยู่ดอกก็มาพอตาทีมงานเพิ่นนั่นล่ะ
เออ เพิ่นบอกว่าคัน
อันนี้ก็คนอุบลคือกัน
เพิ่นว่าคันศิลปินมากินให้ลงบิลเพิ่นไว้เลยเพิ่นว่า
เออแมน
มาจังซั่นเด้ล่ะ
ลงบิลเดอร์ลงบิลเดอร์บิวจิตชริยาเด้อมา
ลง ลงบิลบิวจิตรจริยา
สิแซ่บสิแซ่บคืออยู่อุบลบ่เอาเอามามามาเบิ่งเอา
เจ้าผู้บุญยังไงมากินอยู่ขอนแก่นเมนูหม้อไฟเล้งแซ่บเด้อพ่อสิฮู้จักขาไก่ซุปเปอร์ต้มตุ๋นเจ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีหยังก่อ
ต้มต้มตุ๋นเจ
ต้มตุ๋นเกเอามันเป็นจังไงเดี๋ยวอัน
แม่น มันบ่เป็นหึ่นๆบ่คือกันสั่งมา
อัน ลองมาซิมมึงแหน่เอาลองมาซิม
สิบ่
เอา
มึงดู
เอาต้มตุ๋นเจนี่บ่
เออต้มตุ๋นเกมา
แม่
เออ
นนี่
เป็นตาม่วนแท้
ยังว่าเป็นตะมุนอุยปุย
เกหยังวัฒนธรรม
เกวัดหรือเกหยังบัดนี้เอาต้องระบุบ่ต้มตุ๋นเกวัดจังซี่
เออ
ต้มตุ๋นเกเฒ่าเกน้อยเกใหญ่
เออ
<laughs> เมนูแปลกๆเนาะๆอ่ะ
เอามาซิมจากอันดูเอา อืมอืมอืมยำมัวเกกินดูวะกินดูวะ
หืม อืมว่ะ
นี่เดนี่ยำมั่วเกนี่
มันสิบ่คายปานปลาหยาค่าบ่
เอาซี่เอาซี่จะสั่งต้มต้มตุ๋นเกคอยกิน
ต้มตุ๋นอ่า
คอยสิสั่งยำมั่วเกเจ้ากิน
อืมสิบ่คือจังหยำเปี้ยงติ
เดี๋ยว
ยำมั่วเก
มันสิเป็นรสชาติจังไงเอาเอามาลองเนาะลองซะเนาะ
คันว่ามั่ว มันสิคือตำมั่วบ่อ้ายแปลว่าตำมั่วนี่มันใส่ทุกอย่างเด้
เออ
คันคันว่ายำมั่วเกนี่มันสิมีทั้งเกน้อยเกใหญ่เกเฒ่าเกวัดเก
เออเกเออ
เฝ้าสร้างได้เพิ่นมาร้าน
หยังไปจังซี่เนาะ
แมน
สิปิดแล้วเด้อ
เอาลองเบิงลองเบิง
มั่วไปเลยเนาะ
เอายำข่อยสิสั่งยำมัวเกเจ้ากินเจ้าสั่งต้มตุนต้มตุนเก
โอเค โอเค
เออข่อยกินโอเคเนาะ
อืมเมนูก็เป็นแปลกๆว่าข้อยเริ่มชักสิบ่บ่มั่นใจแล้วเด้อนี่
ลอง เออ บิวจิตพูดถามแน่ผู้ใดเป็นคนคิดเมนู
เออ
ถามแน่ถามแน่ถามแน่สิลองกินเออโอเคพี่น้องเอ้ยมาแล้วอันนี้ก๋วยจั๊บจับบิวจิตจักแสบบ่แสบแสบ
เออแซ่บเจ้า
จะสั่งหยังก่อนข่อยกิน
ต้มตุ๋นเจ
ต้มตุ๋นเก
ป้าดข่อยเพิ่งรู้ว่าเกมีใครอองลองเองแรงสิบ่
ป๊าด เออไข่เกด้วยนี่ไข่เกอันนี้อันนี้อันนี้ตีนเก
ใครเกบ่ ตีนเก
อันนี้อันนี้ตีนเก อันนี้อีหยังนี่กระดูกเก
คุ้มเก กระดูกเก
กระดูกเก
ป้าดกระดูกเกมันยังยังสี่บ่พี่
มันดับสิบดับแนวเบิดบ่ บ้านข่อยสั่งหยังให้เจ้ากินหูบ่
อันใดค่ะ
อืมยำเก
ป้าดนี่
ยำมั่วเก
อืมยำมั่วเกเกเฒ่าเกแก่เกน้อยเกหัวโปกเกผมยาวอ่าเกหยังก็
ยำมั่วเก กินเออ
เกวัฒนธรรม
เกวัฒนธรรมอืม
เกียวาจาเรา ม
ลองมาลองเด้อพี่น้องเด้อ
ี
อาร์ตใครอยากหัวผู้ใดคิดเมนูให้บิวจิต จักแสบบ่แสบแสบ
แซ่บแซ่บไปก่อน
อืมเอาซิมก่อนอันนี้ซิมก็เด้อ
เอาชิมชิม
ซิมอันอัน จับบิวจิต นะอันนั้นคือเอาของน้อง
สอนมาเนี่ยก็ตะเกียบ
ของน้องเอ่อน้องมัดหมี่อันนี้มาก อืม แซ่บ แซ่บยำเกียกินแน่ซิมแน่
กำลังรอตะเกียบกับซอนอยู่ค่ะ
โอ้ตะเกียวตะเกียวไหมไม่จุนนะ เออเอาซิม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 เอาซิมเบิงอันนี้อันนี้ยำมั่วเก
เอาชิม ยำมั่วเก
เออ
ข่อยก็อยากจิ้มอยู่เกเป็นแนวใดสิเด้
เออซิมเบิงซิมเบิง เออ แซ่บบ่
อืม
ยำมั่วเกแซ่บเด้
<laughs> มันหมวกคักปานนั้นบ่พี่
เอา เอ้ย
มันหมวกคักปวด
มาอันนี้ยำมั่วเกครับ
อืมแซ่บ
อืม รส อันนี้
ได้อยู่
ยังก่อนนะ ยังก่อน
ต้มตุ๋นเจค่ะ
ต้มตุ๋นเก ผมขออนุญาตได้ตอนของเนอะ
เอาเลยค่ะ บ่ข่อยกับเจ้าบ่เจ้ากับข่อยละสองคนน่ะอยู่นี่
อืมสองคนล่ะ แต่ว่าตีนเกบ่กินเด้อกินแต่ไข่เก
<laughs>
บ่เอามันไม่ตีนไงเดี๋ยวเลยกินแต่เออกินกินแต่ไข่เกพ่อ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวข่อยจะกินตีนเจเอง
อืม อืมแซ่บ มาเด้อพี่น้องผู้ใดมาขอนแก่นอืมข้างตะวันแดงข้างฟินครับ เมื่อกี้ยังออกจาก
เข้ามาเด้อเดี๋ยวเราปิดร้านมีปลาเด้
เออจังหวะเออปิดร้านนี้ป่าเนี่ย <coughs> มา
ช่วงนี้กิจการเราก็ดีงานล่ำกันหลาย
กินน้ำกัน เออ งานแล้วหลายแล้วก็สิปิดร้าน
เรา ปิดร้านนี้ปลาทุกเฮา
<laughs> อุ้ยแซ่บอีหลีอีหยังเกาะต้มตุนเกอืมข่อยสิเปลี่ยนไปกินต้มตุนเกนี่แหละข่อยเศร้ากินย่ำเกแล้วข่อยไปเปลี่ยนเป็นต้มตุนเก
แซ่บอีหลีค่ะ มันนัวเนาะนัวได้
เออนัวแซ่บ เปรี้ยวนิดนิด
แม่นค่ะ
นัวหน่อยหน่อยอืมเผ็ดนิดนิด อืมอืม ลวกปากอ๋อ
แซ่บ
ลวกปาก
เกโลกปะ
เจลวกปาก
เย็นลวกปาก
เจลวกปากเออ
ว่าสิต้มตุ๋นเจมาได้แค่เจ๊มาต้มตุ๋นต้องขึ้น
<laughs> เอ้ยบ้าง
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็น นายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องเห็นเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนตายบ่เห็นนายมา บ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหาเที่ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหา บ่พอเจ็บใจเลยเด้จนว่ายังเต้น้ำตะแคงก็หลอกหากบ่อยากเห็นพัดมาพออายมารอให้น้อ อยู่ข้างเด้ง ขอบคุณค่ะ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออายุข้างเด้งดึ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 งขอบคุณค่ะ ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วจะเลยแปวให้บ่เศร้าเก็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเออสัญญานะเจอบ่เห็นอายบ่เห็นหน้า อายเออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องแห่งเจ็บใจหลายแต่ต้องจนตายบ่เห็นนายมา บ้านพี่สิงน้องก็ย่างตามหาแล้วไปทางชิงช้าก็ยังแนมหา บ่พอเจ็บใจเลยเด้จนว่ายังเต้น้ำตาแค้นจะรอหากบ่อยากเห็นพัดมาพอ อายมารอให้น้อ อยู่ข้างเด้งเด้ ฮึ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  นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออายุข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงไอ้มีกูแล้วกูแล้วไอ้กูแล้วกูแล้ว